ท่านครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้น้องก้องกับน้องทีลอซู
แรงมาก
จับก้านมา 3 ก้านได้หมายเลขคู่
หุย
1 คะแนนเท่ากัน
1 คะแนน
ใจเต้น
ใช่
นั่น
ตุบตุบ
แล้ว
หมายความว่าก้องกับทีลอซูจะจับก้านมะยมใหม่อีกคนละ
ตุบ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 เลยอ่ะ
1 ก้าน แต่ครั้งนี้ครับ เราจะตัดสินจะไม่นับเลขคู่หรือเลขคี่ เราจะนับจากตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดครับล้างมือใหม่ลูก
คน
ล้างมือตั้งอธิษฐานจิตให้มั่น
ล้างมือใหม่ เอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่ ขอให้ได้เลขที่มีค่ามากที่สุด พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนับเลยครับ
3 2 1เปิดค่ะ
เลข
7 ครับ
4ค่ะ
ได้
ทีโลโซ
ว้าย เหนือดวงมาก
ที่โลสู้ได้
ขอแสดงความยินดีกับน้องก้องนะคะเทพบุตรสลุงหลวงประจำปี 2568
ขอแสดงความยินดีด้วยเทพบุตรสลุงหลวงค่ะ
หมายเลข 16 ค่ะ จากการคะแนนเท่ากันแล้วก็
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะถูกเลือกแล้วจริงๆ
ดวลกันในรอบสุดท้ายก็
และหลังจากนั้นขออนุญาตนะคะให้กับเทพบุตรเทพธิดาได้บันทึกภาพร่วมกัน
คว้ามงไปเลยเต็งมงเต็งจ๋าแล้วก็ผีปู่ผีย่าเลือกแล้วสำหรับ
ด้านหน้านะคะของเทพบุตรและเทพธิดายืนข้างกันเลยนะคะเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงค่ะ
น้องก้องออร่า สลุงหลวงมากๆ signature เลย
แล้วก็ รองหนึ่ง